นี่คือประตูทางเข้าห้องนะ นี่ค่ะ บอกเลยว่าพูดอะไรไม่ถูกเลย เปิดวิดีโอมาก็พูดได้แค่นี้แหละ นี่ก็ห้องเช่าทางนู้นนะคะ เปิดประตูเข้าห้องมาก็จะสภาพนี้ค่ะ อันนี้คือเป็นสนิมนะคะ ถูไม่ออกนะคะ ต้องใส่รองเท้าในห้องเรา อันนี้ก็คือเป็นตู้เสื้อผ้าดูหลังคานะคะ มีแต่เชื้อรา แล้วเตียงก็เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ต้องนอนกัน4คน แล้วก็นอนคนละ2เตียง นี่ก็คือแอร์นะคะ สกปรกมาก เราต้องทำความสะอาดเอง ดูของก็เยอะ นี่ค่ะ จะประมาณนี้ อันนี้ดีหน่อยที่เป็นห้องน้ำ อันนี้หอนอกนะคะ ตอนแรกว่าจะได้พักหอใน แต่ทีนี้ว่าได้พักหอนอก ก็ประมาณนี้ค่ะ <sighs> บอกเลยว่าท้อแท้มาก ดู ต้องมานั่งทำความสะอาดอีกค่ะ แล้วคืนนี้ก็ต้องตื่นตั้งแต่ประมาณตี 2 ตี 3ได้ค่ะ ต้องตื่นตี 3รีบอาบน้ำ แล้วก็เพราะว่าต้องเข้างานตี 4 ตี 3:45นี่เราต้องไปรอเขาที่โรงอาหารแล้วค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าร้องไห้เลยค่ะ เจอตอนแรก เราก็พกข้าวกล่องมาจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะ ต้องใส่รองเท้าเอา อันนี้คือตอนแรกว่าจะได้พักหอในนะคะ แต่ตอนนี้ก็ให้พักหอนอก เพราะข้างในมันติดโควิดเยอะ ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวใหม่ให้ดู ใครที่อยากมาทำงานที่ไต้หวันก็ทนลำบากหน่อยนะคะ บอกเลยว่าเราก็ลำบากเหมือนกัน เคยทำงานก่อสร้างนอนแคมป์ก่อสร้างมาเหมือนกัน แต่ไม่เคยน้ำตาไหลเลยค่ะ พอมาเจอไต้หวันนี่บอกเลยว่า น้ำตาไหลค่ะ บอกเลย ร้องไห้ทันที น้ำตาพุ่งออกมาเลย เดี๋ยวจะเอารีวิวใหม่มาให้ดูนะคะ ตอนนี้ขอเก็บห้องก่อน เพราะว่าคืนนี้ต้องตี 4 ต้องตี 3นี่ต้องตื่นแล้วค่ะ ต้องตื่นเพื่อที่เราจะอาบน้ำแล้วก็ปั่นจักรยานไปน่าจะประมาณ 15-20 นาทีน่าจะถึงโรงงาน แล้วก็ไปแต่งชุดอีกค่ะ ไปแต่งชุดแต่งอะไรที่โรงงานเยอะขั้นตอนเยอะค่ะ เพราะมันเป็นโรงงานอาหาร ก็จะใส่ชุดใส่รองเท้าอะไรให้เรียบร้อยเยอะเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ดูใหม่นะคะ